สองวันเพราะเจ็ดวันมันแปล ยุงลายมันแน่ไอตัวลูกน้ำมันนิ่งปล่อยเชื้อแดงกีเข้ามาสู่เข้ามาสิงไม่ฟังคำขอประวิงมันไร้ซึ่งความ
อันนี้ก็อันนี้ก็คืออันตรายถึงถึงเสียชีวิตได้เหมือนกัน
นะครับ ก็อันตรายถึงชีวิตได้ ถ้าเกิดรักษาไม่ถูกต้อง
อ๋อ อย่างที่คุณหมอบอกว่าภาวะช็อกนั่นก็คืออันตรายแล้วถูกไหมคะ
ใช่ครับแต่ว่าช็อกแล้วเนี่ยไม่จำเป็นต้องเสียชีวิตทุกราย
อ๋อ
เพราะว่าจะมีการรักรักษาโดยโดยทางการแพทย์เขาเรียกว่าการรักษาแบบประคับประคองนะครับ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีข้อห้ามก็คือถ้าท่านสงสัยเป็นไข้เลือดออก ว่าท่านจะเป็นหรือคิดว่าจะเป็นหรือเป็นแล้วนะครับ ยากลุ่มที่เป็นยาแก้อักเสบ กลุ่ม เอ็นเซด ห้ามรับประทานโดยเด็ดขาด
ช่วงที่เป็นใช่ไหมคะ
อ่า คือตั้งแต่สงสัยว่าท่านสมมติมีญาติเป็น
ค่ะ
เป็นไข้เลือดออกแล้วท่านมีไข้ ท่านต้องคิดเลยว่าท่านเนี่ยมีแนวโน้มจะเป็นไข้เลือดออก ยากลุ่ม เอ็นเซด ห้ามรับประทานโดยเด็ดขาด ยา เอ็นเซด มีอะไรบ้าง
อืม
เราเรียกว่ายาแก้อักเสบ
อืม
ไม่ใช่ยาฆ่าเชื้อ อ่า แต่เนี้ยอันนี้ประชาชนจะสับสน
อ๋อ
แต่เวลาไปซื้อยาทานเองท่านจะบอกว่ายาแก้อักเสบ
อ่ะ ยาแก้อักเสบ
ซึ่งซึ่งในความหมายทางการแพทย์ยาแก้อักเสบเนี่ยคือกลุ่ม
ใช่
เอ็นเซด
ค่ะ
เนาะ แต่ความหมายของชาวบ้านก็คือยาแก้อักเสบคือยาฆ่าเชื้อ คนละเรื่องกันนะ
ค่ะ
คนละเรื่องกัน
อ๋อค่ะ
ยาแก้อักเสบกลุ่มที่ต้องห้ามเลยคือเรียกว่ากลุ่ม เอ็นเซด เนาะ ไล่ตั้งแต่อะไรบ้าง เช่น แอสไพริน ห้ามทานนะ ที่มีขายตามร้านขายยาก็จะเป็นกลุ่มบลูเฟน ไอบูโปรเฟน
อืม
นะครับ
ค่ะ
กลุ่มนาโปซีน นะครับ กลุ่มไพร็อกซิแคม อย่างเงี้ย ห้ามทานนะครับ
อืมค่ะ
เพราะว่าอะไร เพราะว่าจะทำให้เกิดปฏิกิริยาแล้วก็เลือดท่านออกมากขึ้น อ๋อ ก็จะทำนำมาสู่การเสียชีวิตได้นะครับ
อืม ค่ะ
ก็จะจะมีข้อควรระวังนะครับ สุดท้ายแล้วเนี่ย เมื่อท่านสงสัยนะครับ ท่านต้องพบแพทย์เพื่อตรวจวินิจฉัยอย่างถูกต้องนะครับ เมื่อวินิจฉัยถูกต้องเนี่ย บางคนเจาะเลือดครั้งแรกรู้เลยเป็นไข้เลือดออก
ค่ะรักษาได้ไว
นะครับรักษาเลย บางคนเนี่ยเจาะทุกวันไปรู้เอาวันที่เจ็ดก็มี
อืม อืม
นะครับ มาว่าโรคแต่ละคนเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะครับ ความรุนแรงก็จะไม่เหมือนกันนะครับ
ค่ะ
ก็ก็เขาเรียกว่าเป็นศาสตร์และศิลป์ เพราะว่าอันนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงของของตัวเชื้อ แล้วก็ตัวปฏิกิริยา แต่มันมีหลักง่ายๆก็คือตระกูลไหน ตระกูลไหนที่เป็นไข้เลือดออกแล้วช็อก
อืม
ส่วนใหญ่จะช็อกทั้งตระกูล
อืม
อ่า อันนี้ก็เป็นข้อสังเกตง่ายๆ
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าครอบครัวไหนเคยเป็นแล้วมีคนเป็นแล้วรุนแรง ก็ต้องระวังไว้เลยครอบครัวนี้มีแนวโน้มจะรุนแรง
อ๋อ
เพราะเขาเชื่อว่ามันเกี่ยวกับ
เลือด
เกี่ยวกับพันธุกรรมของของแต่ละบุคคลด้วยครับผมนะ
ค่ะ อืม
อืม
อันนี้ซื้อยาทานเองไม่ได้
ก็อย่างอย่างอย่างที่นำเรียนนะไม่มียาฆ่าเชื้อไข้เลือดออก
อ่า
ไม่มียาฆ่าเชื้อไข้เลือดออกนะครับ
อันนี้ต้องพบแพทย์โดยโดย
มี ต้องพบแพทย์ยาที่ปลอดภัยที่สุดคือพาราเซตามอล อย่างเดียวเลยนะครับ
ม ถ้าไข้ไม่ลงนี่คือหาหมออย่างเดียวเลย
หาหมอเลยครับหาหมอเลย ซึ่ง
ค่ะ
สมมุติท่านไปเจาะเลือดวันนี้มันยังไม่เข้าเกณฑ์เขาอาจจะให้ท่านกลับบ้านก่อน
อ่าใช่
แล้ววันรุ่งขึ้นวันต่อมาก็ไปตรวจเลือดซ้ำนะครับ ไม่ต้องโกรธคุณหมอนะ
อืม
เพราะว่าวันแรกถ้าเกิดท่านนอนโรงพยาบาลเนี่ยก็ยังไม่ได้ทำอะไร
ค่ะ
นะ เพราะว่ามันยังเป็นช่วงเปลี่ยนแปลง แต่ถ้าเกิด เมื่อนัดมาตรวจซ้ำแล้วเขาจะเปรียบเทียบแหละ สมมุติวันแรกเนี่ยท่านมาเม็ดเลือดขาว ห้าพัน วันต่อมาอ่าแล้วเกล็ดเลือดแสนสี่
อืม
นะเมื่อมาตรวจเลือดซ้ำเม็ดเลือดขาวท่านเหลือ ห้าพัน เกล็ดเลือดเหลือแสนสองอันนี้นี่แนวโน้มแล้วนะครับถ้าเม็ดเลือดขาวน้อยกว่า ห้าพัน เนี่ยเดี๋ยวเกล็ดเลือดจะต่ำตามพอเกล็ดเลือดต่ำตามจะเข้าสู่ภาวะช็อกอันนี้เขาจะต้อง
อืม
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนั้นนะเขาจะต้องให้ท่านนอนโรงพยาบาลนั่นอย่างนี้นะครับก็จะเป็นหลักจะเป็นหลักตายตัวเลยนะครับจะเป็นหลักตายตัวในการดูแลผู้ป่วยนะครับก็ก็ต้องควรระวังนะครับก็คือหนึ่งเด็กน้อยเนาะที่เริ่มเดินได้
อืม ค่ะ อืม
เด็กที่เราอุ้มเนี่ยส่วนใหญ่ยุงไม่ยุงไม่ไต่ไหลไม่ตอมอยู่แล้วเด็กเริ่มเดินได้ไปนั่งเล่นโดยลำพังอยู่ในที่มืดที่ครึ้ม
อ่าใช่ ใช่ใช่
นะครับผู้สูงอายุนอนอยู่ในบ้านนอนเล่นนอนหลับกลางวันเนาะผู้ที่มีโรคประจำตัวโดยเฉพาะที่น้ำหนักตัวเยอะไข้เลือดออกจะชอบมากแล้วจะช็อกในคนที่น้ำหนักตัวเยอะนะครับแล้วก็ที่มีโรคประจำตัวต่างๆที่ทานยาประจำตัวอันนี้ต้องระวังเป็นพิเศษนะครับต้องระวังเป็นพิเศษแล้วก็มาตรการนะก็คือมีสปอตไปแล้วนะครับสามเก็บสามโลกเนาะหนึ่งก็คือเก็บขยะเนาะขยะเนี่ยอาจจะมีน้ำขังเป็นที่ชื้น
ค่ะ อืม
ยุงก็จะไปออกไข่แล้วก็หลบอยู่ในนั้นนะครับ
ค่ะ
เก็บบ้านให้สะอาดปลอดโปร่งยุงจะได้ไม่เข้าไปอยู่อาศัยนะครับที่สำคัญคือเก็บน้ำนะครับอันเนี้ยก็คืออยากให้ทุกท่านเนี่ยช่วยกันจริงๆเรามีเจ้าหน้าที่อสมมีเจ้าหน้าที่รพสต มีภาคส่วนต่างๆเนี่ยเข้าไปพ่น พ่นควัน
ตอนหมอกควัน
นะไปไปตรวจลูกน้ำนะครับไปฆ่าตัวแก่แต่
อันนั้นฆ่าตัวแก่อ่า
เราไม่สามารถไปตบยุงให้ท่านได้ ไม่สามารถไปกางมุ้งให้ท่านได้เพราะนั้นเนี่ย
อืม
ในในส่วนของการดูแลสุขภาพตัวเองเนี่ยสำคัญ
ทุกคนต้องช่วยกันเลยบ้านบ้านคนไหนก็คนนั้นดูแลในบ้านของตัวเองแล้วก็ดูแลตัวเองคนในครอบครัวอ่า
นะครับทุกคนต้องช่วยกันนะครับ ถูกต้องครับผม ตัวเองตัวเองด้วยนะครับอันนี้เรื่องเรื่องสำคัญเลยนะครับแล้วก็เน้นเรื่องยานะครับไม่ไม่ควรไปซื้อยาทานเองนะโดยเฉพาะที่ที่เราแพร่หลายเนาะแอสไพรินเอยไอบูโปรเฟนนาโปซีนเอยอะไรอย่างเงี้ยกลุ่ม
อืม
เอ็นเซด นะครับอุป เอ็นเซด ต้องไม่ทานนะครับ
อืม
ถ้าไข้สามวันแล้วไข้ยังไม่ลงพบแพทย์นะครับพบแพทย์เพื่อเพื่อได้รับการตรวจรักษาที่ถูกต้องจะได้ปลอดภัยนะครับก็มีวิธีรักษาอยู่นะครับไม่ใช่ว่าเป็นไข้เลือดออกแล้วต้องเสียชีวิตทุกรายไม่ใช่นะครับนะยังมีวิธีรักษาอยู่
อืม เออแล้วชัยนาทชัยนาทมีเสียชีวิตยังคะ
อย่างอย่างครับอย่างตอนนี้
ตั้งแต่ต้นนับนับสถิติคือตั้งแต่ต้นปีถูกไหมคะ
ครับผม
ยังไม่มีผู้เสียชีวิตแต่ว่ามียอดป่วย
ครับ มียอดป่วยมียอดป่วยครับผม
อืม ค่ะก็ ให้ระมัดระวังถ้ามีป่วยเนี่ยไปกัดใครแล้วก็มีมีเชื้อ
ครับผมนะ
<laughs> ติดเชื้อกัน
ก็สำคัญคือจริงๆง่ายกว่าโควิดเพราะว่าอันนี้เขาเขาติดโดยยุงไม่โดนยุงกัดเราก็รอดแล้วนะครับ
อืม อ๋อนอนก็กางมุ้งเท่านั้นเองถูกไหมคะ
ใช่กางมุ้งหรือทายากันยุงอะไรก็ว่าไปนะครับแล้วก็ดูแลสิ่งแวดล้อมนะครับนะก็จะง่ายกว่าโควิดเพราะโควิดนี้คนเดินผ่านมานี่เราก็มีโอกาสได้รับเชื้อแล้วเนาะ
ค่ะ นั่งอยู่ที่โล่งก็ ใช่ค่ะ อืมใช่ช่วยกันกำจัดยุงลายตอนนี้กำลังเริ่มรณรงค์กันแล้วนะคะในหลายๆพื้นที่ต่อไปเรื่องของไข้หวัดใหญ่ค่ะสถานการณ์เป็นไงบ้างคะ
ครับผมครับผม ครับ
เพราะประมาทฉันจึงต้องเสียน้ำตาได้แค่ตะโกนบอกฟ้าถ้าไม่ละเลยไม่มีวัน ยุงลายมันร้ายกว่าเสือนะครับพี่น้อง ถ้ากำจัดยุงลายอย่าลืมกำจัดลูกน้ำนะครับ